ครับสวัสดีครับ เฮ้ยฝนตกเนาะเฮ้ยเอามายอม <laughs> ฝนตกมาได้ มาก็เกือบเดือนแล้วครับ ว่า ฝนตก ขึ้นน้ำมาได้เอ้ยจะ ขึ้นตัดไม้มาได้ขึ้นมาเป้าได้วันนี้ ขอมาลงน้ำปิงกันสัก อยู่ห้องกับมากับม่วนเนาะ มาแอวน้ำดีกว่า มีผักบุ้งมี บุ้งก็ไม่ได้คิดเจอด้วย น้ำปิงกับมีผักบุ้ง มีร้านอาหารน้องก็เปิดร้านอาหารหมูกระทะกันอยู่ ได้มาซาวกว่าวันละโอ้โหผักบุ้งนะ จะเอาแกงแทโพกันเนี่ยปะทุก ผักบุ้งไง แล้ว ผมปลูกเอง ครับเดี๋ยว ก็ขอใส่พื้นที่น้อง เอาของไปไว้บนแพก่อนเนาะ เตรียมอาหารมาสามผืน เดี๋ยวก็จะลงเนาะ อาหารเสร็จค่อยถ่ายไปเนาะพอได้ปลานักๆครับสวัสดีครับ